สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะมาขยี้กันหน่อยว่าปรากฏการณ์หลิงหลิงไม่ธรรมดานะเว้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเอก็ตัวสินค้า cosmetic ล่าสุดที่พี่หลิงไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ที่เมืองจีนอะโปรย่าคือยอดขายถล่มทลายจนแบบว่าคือถ้าซื้อเครื่องสำอางโปรย่าเนี่ยเขาจะมีแจกสติกเกอร์หลิงหลิงให้ด้วยนะคะแล้วถามว่ายอดขายถล่มทลายอ่ะเป็นเพราะตัวสินค้าไหมนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่เอว่าซื้อเพราะสินค้าไหมเอว่าซื้อเพราะสติกเกอร์มากกว่าสติกเกอร์หลิงหลิงคองอ่ะเป็นอะไรที่เป็น rare item หายากมากๆคนไทยเห็นแล้วอยากได้กันไหมคะไม่รู้เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาขยี้กันตรงนี้ว่าตอนนี้หลิงหลิงจะถือว่าอยู่เวลเดียวกับหลิวอี้เฟยเลยได้ไหมอะไรนะเอหลิวอี้เฟยใครอะเอหลายท่านน่าจะรู้จักนะอันนี้เป็นแบบ A-list นะคะศิลปินดาราระดับ A-list ของเมืองจีนเลยนะคนไทยเราก็รู้จักเยอะนะสวยน่ารักนะคะแล้วพี่หลิงไปอยู่เวลเดียวกับเขาเลยเหรอเพราะอะไรทำไมนะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกกันก่อนอื่นเลยค่ะใครที่ต้องการ Shopee นะคะ Shopee อะไรอย่างเงี้ยนะไปการช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถช็อปผ่านได้ทางช่อง A เลยนะใครดูเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์ค่ะมันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์โนก็คลิกเข้าไปเลยค่ะส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนี่แหละจะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บหลังจากนั้นท่านก็เลือกซื้อสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยค่ะง่ายๆเพียงแค่จิ้มเดียวของท่านได้ประโยชน์ถึงห้าฝ่ายนะหนึ่งท่านได้สินค้าไปใช้สอง A ได้ค่าคอมจาก YouTube นะ YouTube ได้ค่าคอมจาก Shopee Shopee ได้ค่าคอมจาก Seller Seller ได้กำไรจากท่านผู้ชมนั่นเองค่ะเอาที่สะดวกเอาที่สบายใจเลยนะจ๊ะใครสะดวกทำทำเป็นทำใครไม่สะดวกทำไม่อยากทำบอกเป็นอย่างเด้ออ่ะมาดูกันหน่อยมารันกันเลยละกันนี่ค่ะนะเห็นกันหรือยังนี่อันเนี้ยเขาเป็นดาราระดับ A-list ของทางเมืองจีนกันนะพี่หลิงก็ติดไปด้วยหนึ่งในห้าไหนมาดูกันหน่อยคือเขาทำออกมาว่าโปรย่าเนี่ยแบรนด์ cosmetic แบรนด์เนี้ยนะเขาใช้เลเวลไหนในการคัดเลือกพรีเซนเตอร์คือประมาณว่าเลือกเขาจะเลือกดาราศิลปินแต่ละคนที่มาเป็นพรีเซนเตอร์เขาอะเขาเลือกประมาณระดับไหนเวลไหนโอเคป่ะเขาก็เลย list ออกมาให้เลยค่ะไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นปีคุณไอ้เรื่องสถิติอะไรพวกนี้นะคุณต้องยกให้ทางชาวจีนเขาเขาชอบเก็บสถิติรวบรวมแล้วก็สังเกตวิเคราะห์แล้วก็นำมาสู่การพัฒนา อันนี้แหละนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีที่คนไทยเราสามารถทำตามได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะต้องอาศัยเวลามากๆนะในการเก็บรวบรวมสถิติอะไรพวกนี้อ่ะมาดูกัน ไล่เรียงมาตั้งแต่ต้นปีค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ เขาบอกเป็นช่วงของ เอ่อ การโปรโมทในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ก็น่าจะแถวแถวตรุษจีนนะ ถ้าให้เอเดานะ เขาบอกว่าเป็นธีม เอ่อ พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวแบบใหม่ของโปรย่า เขาเลือกคุณจางรั่วหนานนะ อันนี้ก็คงจะดังในบ้านเขาอะนะ เออ มีใครรู้จักบ้างไหมคะ ถัดมาค่ะ เดือนถัดมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ อันนี้เป็นโหมดที่เขาจะต้องการส่งเสริมการขายทางด้านผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ต้องการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับโฆษกครีมกันแดดระดับโลกเลยอันนี้ ก็คือจะโปรโมทครีมกันแดดอันใหม่นั่นแหละนะคะ ก็อันนี้ใช้หลิวอี้เฟยค่ะ หลิวอี้เฟยคือนะ อันนี้ที่เล่นเป็นเซียวเหลงนึ่ง ใช่ มีเล่นเป็นเซียวเหลงนึ่งภาคหนึ่งนะคะ เออ สวยน่ารัก คนไทยรู้จักดี รู้จักกันใช่ไหม น่ารักเนาะ แต่ตอนนี้หลิวอี้เฟยก็ตามกาลเวลาเนาะ ก็อายุ สามสิบเจ็ด ไปแล้วค่ะ ก็ตามกาลเวลา สวยอินเตอร์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ ว่าพี่หลิงสูงแล้ว หลิวอี้เฟย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ เขาสัญชาติอเมริกันคุณนะ เป็นเชื้อสายจีนสัญชาติอเมริกัน สวยอินเตอร์นะ อ่ะ ถัดมาวันที่ สิบห้า เมษายนค่ะ นะ อันนี้เขาจะเป็นในแนวธีมของการประกาศนะคะ โฆษกแบรนด์โปรย่าของเขาแหละนะ ก็ใช้ หยี ยี่หยานเฉียนซี อ๋อ เอไม่รู้จักหรอก แต่เอก็คลายเห็นเขาพูดถึงกัน เขาเรียกกันว่าแจ็คสันยี แจ็คสันยีอ่ะ อืม จริงๆก็คืออี้หยางเชียนซี อะไรประมาณเนี้ยนะ เอก็ไม่รู้จัก เขาบอกว่าเป็น เอ่อ ดารานักร้องอะไรของชาวจีนเขาในวงบอยแบนด์อะไรอย่างเงี้ยนะ ชื่อว่าแจ็คสันยี ใครฟังเพลงจีนก็น่าจะรู้จักละมั้ง อืม ดังในบอยแบนด์ แล้วก็เป็นดาราอะไรอย่างนี้ด้วย นะจ๊ะ ก็คือ A-list ของเขา ถัดมาค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ ธีมวันแม่ค่ะ ได้มาไปฉวนนะ มาเป็น brand ambassador และถัดมาก็คือวันที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะ เขาบอกว่ามาในธีมแรงบันดาลใจ ก็ได้ควงหลิงหลิงนั่นเอง เป็น โปรยา Brand Inspiration Ambassador ออกเสียงไซส์เด๋อๆเลยเนาะ เออ ก็เป็นในแนวธีมแบบ Inspiration นะคะ ก็ได้ควงหลิงหลิง คุณเห็นไหม คืออยู่ในเวลไหนล่ะ ก็ต้องเวล เวล เวล A-list แล้วอะ เพราะว่าไปประกบกับพวกเนี้ย พวกเนี้ยเขาบอกว่าเป็นระดับ A-list คนจีนเขาบอกเองเขาไม่ได้อวย แต่ว่าถ้าอยู่ระดับเดียวกับหลิวอี้เฟยได้ เอว่าก็โอนะคุณ ได้เลยนะ หลิวอี้เฟยนี่ไม่ธรรมดานะคุณ เขาดังไปทั่วเอเชียนะ อืม ไหน สวยๆทั้งนั้น สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเห็นไหมพี่หลิงเรานะคะ ศิลปินต้องถือว่าชาวไทยเนาะ เพราะว่าแจ้งเกิดจากไทยไป เนี่ย ไป ไป ไปเบียดอยู่กับเขาอะ คุณคิดว่าไงล่ะ คุณคิดว่าไง ไม่ธรรมดานะเว้ยเฮ้ย ไม่ใช่ว่าใครทำได้นะเว้ยเฮ้ย หลายคนเห็นแล้วปรบมือค่ะ บอกภูมิใจมาก ที่เห็นลูกหลิงไปอยู่เคียงข้างกับเหล่าคนดังระดับแนวหน้าของจีน ก็นี่แหละคะ ก็เลยเป็นที่มาของการถูกกลั่นแกล้ง ต่างๆนานา มันไปอยู่แนวหน้าของเขาแล้วเป็นใคร คนจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่ มีเชื้อไทยอยู่ในนั้นด้วยนะ ก็อาจจะโดนนิด ไม่นิดนะเอ ไม่เว้นแต่ละวันเลย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวน้องเขาก็จะชิน แล้วก็จะชาชินไปเองกับเหล่า เอฟ ซี ด้วย เดี๋ยวมันชาชินไปเองค่ะ โดนทุกวัน โดนทุกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ชาชินไปเอง เออ ไหน คนจีนเขารู้กันนะว่าพวกนี้ระดับ A-list เขาก็เมาส์กัน เอก็ไปแอบส่องมาเขาบอก โห ระดับหลิวอี้เฟย แจ็คสันยี ควงหลิงหลิง ไปอยู่ได้ไงเนี่ย เป็นดาราชั้นนำกับเขาเลยนะเนี่ย เออ ไม่ใช่ไปอยู่ได้ไง เขาไม่ได้ถาม อันนี้เอก็พูดเพลินไป เอาใหม่ เขาบอกอย่างนี้ก็บอก โอ้ ระดับหลิวอี้เฟย แจ็คสันยี ควงหลิงหลิง ต่างก็เป็นดาราชั้นนำทั้งนั้นเลย นั่น อันนี้คือคนจีนเขาพูดกันนะ คือเขาไม่ได้อวยนะ เขาคงดังกันจริงๆ เพราะว่าถ้าระดับหลิวอี้เฟยอ่ะ คุณไม่ธรรมดานะ พี่หลิงเราเนี่ย ไปไกลมากค่ะ ไกลมากนะ เออ ไหนมาดูซิ คือกับแบรนด์โปรย่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกว่าพี่หลิงเนี่ยเป็นบุคคลอันตราย เดี๋ยวเออะไรเกิดขึ้น เป็นบุคคลอันตรายในแวดวงนะบันเทิงจีนเขาก็เสี่ยวสิคุณ จะมาแย่งงานแย่งเงินอะไรเขาหรือเปล่า เป็นนะ เป็นเออบุคคลอันตรายที่เขาแบบแต่ละคนต้องหันมามองแล้ว ตอนแรกๆก็ปล่อยไปเรื่อยๆ คงไปไม่ถึงไหนหรอกนะ คงไม่เท่าไหร่หรอก ปรากฏว่า โอ้โห ด้วยแรงรักพลังแม่ๆพี่หลิงที่เมืองจีนนะคุณ อะไรมันเกิดจากอะไร คุณมาดูปรากฏการณ์ตอนที่เขาไลฟ์ขายของโปรย่าหลังจากเปิดตัวพี่หลิงนะ แล้ววันนั้นเขาก็ไลฟ์เลย เขาไลฟ์ขายออนไลน์กันไปวันที่สอง สองกรกฎาคมนี้ละค่ะ โอ้โห คุณยอดขายระเบิดระเบ้อนะ อ่ะ มาดูกันว่ายังไง อันนี้เป็น เอ่อ โฆษกนะคะ ก็คือพิธีกรอะในการขายออนไลน์อะ อันนี้ยังไม่มีพี่หลิงนะ เขามาขายเฉยๆ แค่เป็นการเปิดตัวว่าพี่หลิงเป็นพรีเซนเตอร์ในธีม Inspiration อันเนี้ย แล้วก็เนี่ยขายออนไลน์กันจนพิธีกรเหวออะ เหวอไงเอ อ่ะ มาค่อยๆไล่เรียงกัน เขาบอกว่าอันนี้ อันนี้พิธีกรนะ เขามานอกรอบนะ หลังจากเปิดขายไลฟ์สดแล้วเนี่ย เขาบอกว่า โห แม่ๆของหลิงหลิงอะ ตื่นเต้นกันมากเลยนะคะ กับผลิตภัณฑ์โปรย่าอันนี้ ทำให้สติกเกอร์ที่เราทำเอาไว้แจกอะนะ สติกเกอร์นะ แบบ โอ้โห แบบว่าหมดอย่างรวดเร็ว ไปเลย bye bye สติกเกอร์ ตอนนี้กำลังสั่งพิมพ์สติกเกอร์หลิงหลิงอย่างเร่งด่วนค่ะ เขาบอกว่าแน่นอนสติกเกอร์อันนี้นะ เดี๋ยวจะส่งตามหลังไปให้นะคะ หลังจากได้รับการยืนยันการสั่งซื้อแล้ว เขานับตั้งแต่เริ่มวันที่สองกรกฎาคมตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไป ขอให้ทุกท่านนะคะที่สั่งซื้อไปเนี่ย ให้รอรับสติกเกอร์นะ หลังจากการสั่งซื้อประมาณเจ็ดวันทำการกำลังเร่ง เร่งพิมพ์อยู่ สติกเกอร์หมด เออ เขาบอกขอให้ทุกท่านโปรดเข้าใจในสถานการณ์นี้ด้วย คือแบบอย่า อย่า อย่าเพิ่งโวยวายที่ไม่ได้สติกเกอร์นะ แต่สินค้าคุณเอาไปก่อน แต่สติกเกอร์ยังไม่ได้อย่าเพิ่งโวยวายโอเคไหม คุณก็เลยเกิดคำถามว่าตกลงเสียเงินซื้อเนี่ย ซื้อผลิตภัณฑ์โปรย่าหรือว่าเสียเงินซื้อสติกเกอร์คะ <laughs> แลดูจะเหมือนอย่างหลังมากกว่านะ เขาบอกของอะเอาไปก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเจ็ดวันทำการ เดี๋ยวจะส่งสติกเกอร์ตามไปให้นะ แล้วเดี๋ยวก็มารอนะกับกิจกรรมออฟไลน์ เอ๊ะ จะออฟไลน์ไหม ไม่ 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 ไม่ออฟไลน์ก็ออนไลน์เหมือนกันที่พี่หลิงอาจจะมาไลฟ์สดขายโปรย่านะ เขาบอกอย่าลืมนะวันนั้นน่ะ เอ่อ จะมีโอกาสได้นะคะ ได้เจอตัวพี่หลิงอะมาขายโปรย่าเองเลย อย่าลืมนะ มันมีเปิดไลฟ์ขายของวันที่ ยี่สิบสอง นี้จ้า นะ เดี๋ยวพี่หลิงจะมาเองเลยนะ แล้วก็มารอคอยนะคะ การได้นะ อยู่ใกล้ชิดไลฟ์กับพี่หลิงหลิงของเรา เออ อย่าลืม อย่าลืมมาอุดหนุนกันในวันที่ ยี่สิบสอง จ้า โอ้โห เป็นไงล่ะคุณ ตื่นเต้นปะ ตื่นเต้น คุณ ดาราศิลปินชาวไทยนะคุณ ไปไลฟ์ขายของกี่งานแล้ววะ เออ เนาะ คือพี่หลิงยังไงยังไงก็ได้เปรียบอะ ถึงจะจีนกลางยังไม่คล่องแต่พี่หลิงอ่านจีนออกอะคุณ ใช่ไหม เรียนมาจากฮ่องกงอะ เออ แล้วพอจีนกลางมันแป๊บนึงอะเดี๋ยวได้แหละ พูดบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้ อันนี้พี่หลิงก็นะก็ได้เยอะเลย แล้วพี่หลิงก็คือรู้ภาษาจีนอะ ไปไกลเลยค่ะ ไปไลฟ์ขายของอะคุณ จะมีสักดาราศิลปินชาวไทยกี่คนที่ได้ไปไลฟ์ขายของอย่างนี้คะ แล้วยอดขายระเบิดระเบ้อ คือทุกอย่างนะ องค์ประกอบอะไรมันเหมาะเจาะอยู่ตรงพี่หลิงตรงเนี้ย มันก็เลยไปไกลเลยอะ แค่จุดติดนิดนึงคือชู่ไปไกลเลยนะ อันนี้ยังมาบอกอีกว่าบัญชีทางการบัญชี Official ของโปรย่าเนี่ย ได้ประกาศว่าเนื่องจากได้รับแรงสนับสนุนอย่างล้นหลามจากแฟนๆของหลิงหลิงควอง สติกเกอร์ที่รวมอยู่ในเซ็ตก็เลยขายหมดเกลี้ยงไปเลย ขณะนี้ทางโปรย่ากำลังเร่งจัดหาสินค้าเข้าสต็อก ขอบคุณสำหรับความเข้าใจของทุกท่านด้วยค่ะ เออ นะ ก็คือเมื่อวันที่สองเขาไลฟ์ขายจนแบบระเบิดระเบ้อยอดขายสติกเกอร์หมดเลยนะ อือหือ ให้มันได้อย่างงี้สิ เออ เขาบอกว่าเมื่อคืนวันที่สองกรกฎาคมที่มีไลฟ์ขายโปรย่าเขาบอกว่าพิธีกรตอนที่ไลฟ์สดของโปรย่ากล่าวถึงหลิงหลิงว่าทำไมอะไรจะฮอตกันอะไรขนาดนี้ ตอนนี้สติกเกอร์หลิงหลิงหมดสต็อกไปเลยนะคะ แล้วลูกค้าจะได้รับภายในเจ็ดวันทำการ นี่ตรงนี้คือขีดเส้นใต้ย้ำเลยนะโคตรขำเลย พิธีกรเตือนเว้ย พิธีกรเตือนว่าอะไรรู้ป่ะ พิธีกรเตือนว่าแฟนๆขาพูดแล้วพูดอีกนะ กรุณาช้อปปิ้งอย่างมีสตินะคะ เฮ้ย มาถึงจุดนี้ได้ยังไง มีด้วยหรอ เขาบอกกรุณาช้อปปิ้งอย่างมีสติกันด้วยนะคะ เออ หัวเราะ ไม่ใช่พูดครั้งเดียวนะ พูดหลายครั้ง เตือนแฟนๆ กรุณาช้อปปิ้งอย่างมีสติ เออ อะไรเนี่ย เขาบอกว่าเมื่อวันที่สองนะ มัน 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 มันเป็นอะไรที่แบบมัน มันฮือฮากันมากในเมืองจีน ในโซเชียลจีนอะนะ เขาบอกว่าพิธีกรมาโพสต์อย่างนี้นะ คือเขาขายตอนค่ำๆใช่ป่ะ แล้วตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงคืน ก็คือหลังจากไลฟ์แล้วแหละ เขาก็มาเขียนนะ เขาเขียนว่าไงรู้ป่ะ พิธีกรคนที่ขายของในไลฟ์อะ โปรย่าเขาบอกว่า เออ เขาบอกว่าตอนเก้าโมงประมาณสามทุ่มละมั้งนะ เขาเขียนว่าเก้าโมงเอเดาว่าน่าจะตอนเย็นสามทุ่ม เขาบอกว่าเขาดูไลฟ์สดขายของของโปรย่าสักพักนะ อ๋อ อันนี้ อันนี้คนมาเล่า ไม่ใช่พิธีกรเล่า พิธีกรก็เล่าส่วนหนึ่งว่าให้ช้อปปิ้งกันอย่างมีสติใช่ป่ะ แต่อันนี้คนที่ดูไลฟ์สดเขาบอกว่าเขาดูไลฟ์สดของโปรย่าตอนสามทุ่ม เขาบอกเขาได้ยินว่าพิธีกรบอกว่าเนื่องจากยอดขายถล่มทลายมาก สติกเกอร์ของหลิงหลิงควองอ่ะ หมดสต็อกไปเลย เอา เอาเกลี้ยงเลยอ่ะ สติกเกอร์หมดเลย ขณะนี้ทางโปรย่ากำลังสั่งพิมพ์ซ้ำอยู่ หากใครก็ตามที่มีคำสั่งซื้อใหม่เข้ามาเนี่ย สติกเกอร์จะถูกจัดส่งแยกกัน ก็คือจะส่งไปให้ภายหลังภายในเจ็ดวันทำการ แถมพิธีกรยังต้องคอยเตือนแฟนๆว่าให้บริโภคอย่างมีสติ ให้ใครๆว่าใช้สติเยอะๆนะ บริโภคอย่างมีสติสตังค์ด้วยค่ะคุณ บอกคนนี้มันดูมันบอกว่าฉันไม่เคยเห็นปรากฏการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ หลิงหลิงทำอะไรลงไปลูก เออ แบบประมาณว่าทำอะไรกับโซเชียลจีนเขานะมันรวนไปหมดเลย เนี่ย โปรย่า แฮชแท็ก โปรย่า ทูตแห่งแรงบันดาลใจ Inspiration Ambassador ก็คือพี่หลิง เนาะ ก็คือหลายคนเมืองจีนน่ะเขาชอบพี่หลิงตรงที่พี่หลิงเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วสวยด้วยก็ไปกันใหญ่เลยค่ะ อันนี้ อันนี้แคปมาเขาบอกว่าพิธีกรตอนถ่ายทอดสดขายของของโปรย่าเผยว่าพิธีกรตกตะลึงมากเมื่อเห็นรูปของหลิงหลิง คือเขาไม่รู้จักหลิงหลิงหรอก แต่พอเห็นรูปของพรีเซนเตอร์คนนี้ก็บอกโหตะลึง จึ้ง เขาบอกว่าในช่วงเริ่มต้นของการไลฟ์ขายอะ เขาบอกพิธีกรเอาแต่บอกว่าหลิงสวยมาก จากนั้นพิธีกรเองอดไม่ได้ สั่งซื้อไปด้วยหนึ่งชุด เป็นชุดที่แพงที่สุดนะคะ และบอกว่าพิธีกรเองก็หวังนะ ว่าจะได้เป็นผู้โชคดีในการไปแบบเจอพี่หลิงอะในงานแฟนมิตหางโจวอะ เขาใช้คำว่าแฟนมิตหางโจวอะนะ ก็ไม่รู้ว่ายังไง หมายถึงว่า เอ่อ มันเป็นแค่ไลฟ์ขายของออนไลน์ หรือว่าได้เจอตัวเป็นๆเลยไม่รู้อะ ตกลงยังไงอะ ใครรู้บ้าง ที่หางโจวโปรย่าเนี่ย คือไปเจอพี่หลิงตัวเป็นๆเลย หรือว่าไลฟ์ออนไลน์ขายของเหมือน เหมือนตอนนั้นขายอะไรนะ ใช่เอสเต้ป่ะ เอ๊ะ ตอนนั้นพี่หลิงไปขายอะไรนะ แบรนด์เครื่องสำอางเหมือนกันอะ ไฮเอ็นอะ จำไม่ได้ ขออภัยถ้าพูดผิดนะ ถ้าไม่ใช่เอสเต้ <laughs> แบรนด์อะไรอะ จำไม่ได้อะ เออ มี มี มีอะ อันนี้หางโจวครั้งนี้ไม่รู้ว่าเป็นแบบเจอตัวเป็นๆเลยไหม หรือว่าออนไลน์เนาะ เออ ไหนไหนไหน เขาบอกว่า เอาจริงนะเธอ ฉันก็ว่าพิธีกรไลฟ์สดโปรย่าก็สวยมากเหมือนกัน ก็หวังนะว่าพิธีกรน่ะ จะเป็นผู้โชคดีได้ตั๋วไปงานหางโจวแฟนมีตด้วย เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบ perfect match มาก ระหว่างสาวสวยสองคนมาเจอกัน คืองานนี้ใครอยู่ด้อมเนี้ย เขาก็อยากที่จะ เขาชอบอะไรสวยๆงามๆแหละ เขาถึงมาอยู่ด้อมนี้กันอะ หลิงออมอะไรอย่างเงี้ย เราได้เจอ ถ้าได้ร่วมงานกับผู้หญิงสวยๆคนอื่น เขาจะดีใจมาก คือเป็นนะ เป็นกลุ่ม community ที่ชอบอะไรสวยๆงามๆนะ เขาบอกว่า เขาเล่าเหตุการณ์ตอนนั้น เขาบอกว่า เอ่อ พิธีกรในไลฟ์บอกว่าตะลึงจึ้งไปเลย เมื่อเห็นรูปถ่ายหลิงหลิงก่อนออกอากาศ ก็คือเขาไป ไปอยู่หน้างานใช่ป่ะ แล้วเขาก็เห็นรูปหลิงหลิงเขาสวยจึ้งมากนะ เขาเลยบอกว่าเขาก็เลยซื้ออันนึง เพื่อจะสนับสนุนเหมือนกับที่ทุกคนทำด้วย ก็เลยสั่งซื้อไปเลยเซตหนึ่ง จากนั้นนะคะ ผู้ประกาศเขาก็นึกว่าแบบเล่นๆ แบบว่าคล้ายๆว่าทำให้แบบว่าผู้ชมแบบว่าฮึกเหิมฮึกเหิม แต่ไม่ค่ะ เขาบอกว่าพิธีกรอะจิ้มสั่งซื้อไปที่ลิงก์หมายเลขหนึ่งจริงๆ ก็คือเซตที่แพงที่สุด คือไม่ได้พูดเล่นซื้อจริงนะ แล้วก็พิธีกรเนี่ยก็เข้าร่วมการจับฉลากในตอนนั้นที่ไลฟ์สดด้วยนะ แล้วพิธีกรก็บอกว่าฉันตั้งตารอที่จะเห็นว่าหลิงหลิงจะทำอะไรในงานแฟนมีต คืออยากจะเจอตัวเป็นๆพี่หลิงนะ ว่าจะสวยเหมือนในนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มันเป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่า ใครจะไม่หลงรักหน้าตาแบบหลิงหลิงอย่างนี้ได้ล่ะ เขาบอกว่า คล้ายๆว่าพี่ส่งของก็คือคล้ายๆ เอ่อ พี่ไปรษณีย์ รีบๆมาส่งของเร็วๆนะ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นรูปพี่หลิงอันเนี้ย โปรย่า แต่เอว่า รูปนี้เหมือนแบบ edit เยอะไปป่ะ เหมือนผมมันดำปึ๊ด แล้วตัวก็ขาวๆ อันนี้สไตล์คนจีนเลย ดูแล้วมันไม่ค่อยธรรมชาติเนอะ รูปนี้นะ แต่รูปอื่นสวยนะ แต่รูปนี้ดูแล้วแบบ แลดูน่ากลัวเหมือนกันนะ เหมือนผีสาวอะ ทำไปทำมาพี่หลิงเหมือนสไตล์จีนแผ่นดินใหญ่อย่างนี้เลยอะ น่าจะขาวๆซีดๆแล้วผมดำปึ๊ด แล้วก็ตาโตๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆพี่หลิงสวยกว่านี้ได้นะ ขออภัยโปรย่านะ แต่จริงๆพี่หลิงทำสวยกว่านี้ได้นะ ทำไมรูปนี้มันดูแล้วมันแบบ มัน มันเหมือน เหมือนพี่หลิงสวยได้มากกว่านี้ เออ ไหนมาดูซิ ตะลึงเนาะ จึ้งไปเลย อันนี้ไม่ได้ราคาคุยนะ เขา เขา เขาซื้อจริงนะ แล้วเขาบอกว่า อืม อันนี้ค่ะ มีขบวนการนะ อืม จะบอกว่ามิจี้ไม่ใช่ เอ่อ ขบวนการผู้ไม่หวังดี ผู้ไม่ประสงค์ดี ตอนนี้เกิดเหตุการณ์อะไรรู้ป่ะ จากปรากฏการณ์ของโปรย่าที่ โอ้โห สั่งซื้อกันระเบิดระเบ้ออะ เขาบอกว่าเธอ พวกแฟนคลับน้องหลิงต้องระวังนะ แม่ๆทั้งหลายที่สั่งซื้อโปรย่าไปอ่ะ ระวังนะ เพราะว่าเร็วๆนี้มีคนนะ ส่งข้อความ direct message ถึงแฟนๆของหลิงหลิง บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆของจีนเลย เพื่อเสนอที่จะขอซื้อภาพหน้าจอการยืนยันการสั่งซื้อโปรย่า ห้ามขายให้พวกนั้นนะ เพราะไอ้พวกนั้นน่ะเป็น แอนตี้แฟนแบบชำนาญการ professional anti fan เลย เขาจะใช้กลยุทธ์ยังไงรู้ป่ะ จะขอซื้อหน้าจอสั่งซื้อโปรย่าของแต่ละคนน่ะ เพื่อเอามาสร้างคอนเทนต์ว่า เป็นคล้ายๆอดีตอะเคยเป็นแฟนคลับพี่หลิง แต่ตอนเนี้ย คล้ายๆว่าเป็นแอดแบบเกลียดพี่หลิงไปแล้ว คือจะแซงทำว่าเคยซื้อของพี่หลิงเยอะอย่างนี้เลยนะ โปรย่ายอดอย่างนี้เลยนะ แต่ตอนนี้อ๋อไม่ หันหลังให้พี่หลิงไปแล้ว ไม่ ไม่สนับสนุนพี่หลิงแล้ว เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไร ถ้าเอคิดเองก็คือจะเรียกร้องให้คนอื่นๆน่ะทำตามเขา จะให้คนที่เคยรักพี่หลิงหลิง เอ๊ะ มันเกิดเรื่องอะไร ทำไมเขาเดินหันหลังให้พี่หลิงล่ะ ทำไมไม่รักพี่หลิง ไม่สนับสนุนพี่หลิงต่อล่ะ เออ ก็เลยจะเกิดคำว่าเอ๊ะไง แล้วก็เลยจะมาดู อ๋อ แล้วพอมาดูเรื่องราวต่างๆที่เขาสร้างเรื่องราวของพี่หลิงไม่ดี ดามงดราม่าต่างๆ บางคนมันก็ถอดใจเนอะ บางคนมันก็ใจบางอะ ก็บอก เอ้าเหรอ โอ้โห เป็นอย่างนี้เหรอ เออ หันหลังให้บ้างดีกว่าเหมือนคนอื่น แสดงว่าคนนี้ไม่ดีจริง อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ เออ โอ้โห คนจีนนะ ร้อยแปดเล่มเกวียน เอ พูดถูกไหม มารยาร้อยแปดเล่มเกวียน เขาใช้กับผู้หญิงเอ เออ อันเนี้ยใช้กับคนจีน โอ้โห มารยาร้อยแปด เขามีแผนกลยุทธ์อะไรมากมายเลย ต้องระวังมากๆเลยนะคะ โชคดีคนจีนเขาก็ทันกันไง นะ จีนเทาจีนขาวอะไรเขาทันกัน เขาก็แบบ อืม มามุกนี้หรอ มาขอสั่งซื้อภาพหน้า หน้าสั่งซื้อของโปรย่า เพื่อที่จะเอาไปทำคอนเทนต์ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขากลยุทธ์เขาเป็นยังไง ก็คือว่าเขาบอกว่า จะขอเสนอซื้อนะ ภาพหน้าจอการสั่งซื้อโปรย่าเนี่ย ให้ราคา สี่สิบ หยวน ขายให้ฉันได้ไหม เออ ไหนไหน น่าสนใจเนอะ เรามาดูวิธีการของจีนเทากันหน่อยสิ เอ ไปหาว่าเขาเป็นจีนเทาเหรอ เออ เทาไม่เทาไม่รู้แต่วิธีการเขาเทาๆในการแกล้งพี่หลิงเนี่ยมาดูซิ อันนี้บอกว่า แม่แม่ แม่แม่หลิงหลิง มาม่าหลิงหลิง เป็นทั้งแม่ทั้งอาม่านะ ไม่รู้แม่หรือม่า ทั้งแม่ ทั้งคุณแม่และอาม่าของพี่หลิง ฟังทางนี้ สนใจกันหน่อยเร็ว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  เมื่อเร็วๆนี้บนแอปเสี่ยวหงซู นะคะ ต๊อกต๊อก และแพลตฟอร์มอื่นๆในจีนน่ะ มี anti-fan บางคนได้ตั้งกลุ่มขึ้นมา แล้วก็มาส่งข้อความ direct message เพื่อถามแฟนๆที่อุดหนุนโปรย่าในราคาตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ หยวน ก็คือพวก anti-fan พวกเนี้ยเขานะคะมา direct message ขอซื้อภาพหน้าจอการสั่งซื้อโปรย่าโดยให้ราคาตั้งแต่ ยี่สิบ หยวนถึง ห้าสิบ หยวน ยี่สิบ หยวน ก็คือประมาณเกือบร้อยบาทเนาะถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท คือคุณเข้าใจป้าถึงเงินมันจะดูเล็กน้อยแต่แบบว่าเหมือนได้มาฟรีๆบางคนไม่รู้เอ้าก็ไม่เป็นไรเลยฉันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเออก็ขายไปแต่ตอนนี้เขามาประกาศเตือนกันแล้วอ๋อจะเอาไปทำมิดีมิลายพี่หลิงเขาก็จะรู้กันก็จะได้ไม่ขายให้ไงแสดงว่าเคยแล้วนะเคยทำวิธีนี้แล้วนะก็คือแบบขอสั่งซื้อนะคะภาพหน้าจอที่สั่งซื้อของโปรย่าให้ราคาตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ หยวนวงเล็บนะคะในการสั่งซื้อภาพหน้าจอของใบเสร็จโปรย่าส่วนเหตุผลที่พวกนั้นต้องการภาพหน้าจออันนั้นน่ะฉันเชื่อว่าทุกคนรู้ดีว่าพวกนั้นมันจะเอาไปทำอะไรเออแต่คนไทยเราไม่รู้เนอะแต่จีนจีนกับจีนเขาเขามีคำอะไรนะไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นะเข้าใจว่าเขารู้กันเลยอะว่าจะเอาไปทำอะไรแต่เราอะชาวเราไม่รู้หรอกชาวเรายังโหนเนะใสๆ innocent ยังไม่รู้เลยว่าจีนมันจะทำอะไรแต่จีนกับจีนมันเห็นกันออกขออภัยไม่ได้เรียกว่ามันหรืออะไรนะมันแบบเขาเห็นกันออกเขาดูกันออกไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นะเขาบอกว่ามันง่ายมากเลยนะอ่ะเขามาอธิบายต่อค่ะก็หลังจาก anti-fan พวกนี้ใช่ป่ะมันได้รวบรวมภาพหน้าจอของการสั่งซื้อสินค้าแล้วอะพวกมันน่ะก็จะเอาภาพหน้าจอเหล่านี้เอาไปทำเป็นคอนเทนต์แล้วก็แซงสร้างละครตีตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จว่าเลิกเป็นแฟนหลิงหลิงแล้วก็หันหลังให้กับหลิงหลิงแล้วก็โดยเนี่ยฉันเคยเป็นแฟนจริงๆนะฉันเคยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของหลิงหลิงอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แกล้งทำเป็นว่าเคยเป็นแฟนพี่หลิงแต่ตอนนี้เลิกรักแล้วหันหลังให้พี่หลิงนะเขาบอกเพราะฉะนั้นโปรดอย่ามอบภาพหน้าจอการสั่งซื้อของคุณให้กับใครไม่ว่าใครก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเมื่อไรที่ไหนให้เบลอภาพหน้าจอเหล่านั้นซะก่อนที่จะแสดงให้คนอื่นดูเพราะว่าคนจีนเขาชอบมาไฟกันอะฉันสั่งซื้อแล้วเห็นไหมตอนแรกๆถ้าใครดูคลิปเออะเขาจะชอบแบบว่าฉันสั่งซื้อแล้วยอดเท่านี้เท่านี้แล้วมาขิงกันอะไรอย่างเงี้ยใครให้มากกว่าใครซื้อมากกว่าใครสนับสนุนพี่หลิงน้องออมมากกว่าเอาภาพหน้าจอใบเสร็จมาไฟกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาบอกขอรณรงค์นะถ้าจะถ้าจะแบบว่าโชว์ภาพหน้าจออะไรอย่างนั้นนะให้เบลอเบลอภาพหน้าจอก่อนที่จะแสดงให้คนอื่นดูเอาแล้วเบลอแล้วจะแสดงยังไงเบลอแบบเห็นจางๆนะหรอไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกยังไงให้เบลอก่อนที่จะให้คนอื่นดูแล้วกันไม่อย่างนั้นคุณจะเป็นส่วนหนึ่ง นะคะ ในการร่วมมือทำร้ายหลิงหลิงควอง ด้วยการมอบภาพเหล่านี้ให้กับแอนตี้แฟน คุณจะกลายเป็นคนที่ทำร้ายควงหลิงหลิงอย่างไม่ตั้งใจ ก็คือโดนยืมมือฆ่าหลิงหลิงอะ ระวังนะทุกคน เรารู้กลยุทธ์ของทางจีนเขาแล้วทางไทยระวังกันด้วยนะคะ อย่าแบบว่าไอ้ภาพหน้าจออย่างเงี้ยบางคนก็ขิงกันในโซเชียลอะเนอะเอามาโชว์ว่าฉันสั่งซื้อไปแล้ว คือเจตนาดีไงหวังจะบิ้วอารมณ์ให้คนซื้อตามซื้อตามกันเยอะๆช่วยอุดหนุนหลิงออมแต่ใดๆคือมันมีผู้ไม่ประสงค์ดีไม่หวังดีอะเอาภาพอันเนี้ยนะไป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 ทำเรื่องไปสร้างซีรีส์ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จว่าเคยรักหลิงหลิงเคยสนับสนุนหลิงหลิงสั่งซื้อของหลิงหลิงเท่านี้เท่านี้แต่ตอนนี้ด้วยนะคะดราม่าเรื่องราวต่างๆออกมาฉันขอไม่สนับสนุนหลิงหลิงอีกแล้วลาก่อนบ๊ายบายหลิงหลิงควองใครเห็นด้วยกับฉันก็ตามมาจ้า เออโอ้โหเล่นกันอย่างนี้เลยอะแรงแรงพูดได้คำเดียวว่าแรงแถมคนจีนใจป๋าอีกแน่ใครส่งภาพหน้าจอมาขอซื้อสี่สิบหยวนห้าสิบหยวนอะไรก็ว่าไป บางคนไม่ทันเกมไงก็ไม่เห็นจะมีอะไรเสียฉันยังได้นะสมมุติฉันซื้อผลิตภัณฑ์ไปพันหนึ่งอ้าวฉันได้กลับคืนมาร้อยหนึ่งเออก็ดีนี่ฉันไม่เห็นเสียอะไรเลยแต่ใดๆคือคุณกำลังโดนยืมมือฆ่าควงหลิงหลิง กับแฟนคลับน้องออมก็ต้องรู้เหมือนกันนะเหมือนกันนะคะกลยุทธ์เดียวกันแหละต้องระวังนะคะภาพหน้าจอในการสั่งซื้อสินค้าใดๆของพี่หลิงน้องออมโปรดระวังเขาจะใช้คอนเทนต์ที่ว่า เขาจะเอาไปสร้างคอนเทนต์ที่ว่าเขาอะเคยเป็นแฟนคลับหลิงออมแต่ตอนนี้เดินหันหลังให้แล้วบายบายลาก่อนจะด้วยเรื่องราวที่แบบอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ดีอะก็ไม่ขอสนับสนุนหลิงออมอีกต่อไปแล้วมันจะคล้ายๆว่าเขาเรียกอะไรพวกมากลากไปอะเออเข้าใจป่ะเขาจะทำให้จิตใจหวั่นไหว นะด้อมนี้ใจต้องแข็งเด้อโอ้โหกลยุทธ์พี่จีนเราต้องเรียนรู้เราต้องทันเขานะเราต้องทันเขานะ เนี่ยเขาบอกมีการจ่ายเงินสี่สิบหยวนคือเสนอเงินสี่สิบหยวนในการนะขอซื้อภาพหน้าจอยืนยันการสั่งซื้อโปรยาได้เปล่าเธอขอซื้อสี่สิบหยวน อืม โหเล่นกันอย่างนี้เลยอ่ะ ไหนเขาบอกว่า มันก็โอเคไม่ใช่หรอก็แค่เขาขอซื้อเราก็ขายไปเองเขาก็หัวเราะนะเขาบอกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ ไอ้พวกนี้อ่ะ มันอ่ะใช้เงินเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่มีความสามารถไปทำอะไรก็เลยต้องหันมาพึ่งวิธีน่ารังเกียจเหล่านี้อ่ะ ก็คือใช้วิธีสกปรกอ่ะนะคะ โอเคโอเค ตอนนี้รู้แล้วมันมันมันถูกเปิดโปงแผนหมดแล้วเดี๋ยวฉันจะระวังตัวนะเออจะจะไม่แบบจะไม่หลงกลอ่ะโดนยืมมือฆ่าพี่หลิงนะคือใดๆบางคนก็นะ เป็นส่วนหนึ่งในขบวนการฆ่าหลิงหลิงทางอ้อมโดยไม่รู้ตัว เออ เราก็ไม่รู้ว่าเนอะกลยุทธ์เขาแยบยลมาก เธอ ฉันผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในอเมริกา ฉันรู้สึกตกใจมากๆเลย เมื่อเห็นแฟนๆชาวจีนของหลิงออม หรือครึ่งหนึ่งของแฟนๆหันหลังให้กับหลิงหลิง หลิงหลิงเป็นคนจีนครึ่งหนึ่ง เป็นลูกครึ่งจีน ทำไมโหดร้าย แปลกประหลาดมากเลยในตอนนี้ ไอไม่เข้าใจจริงๆเลยนะคะ อันนี้คือคนที่เป็นแฟนคลับหลิงออมที่อยู่ในอเมริกาเขาบอก คนจีนทำกันขนาดนี้เลยเหรอ หลิงหลิงครึ่งหนึ่งก็เป็นคนจีนมิใช่หรอ โอ้โห ไอไม่เข้าใจจริงๆเลย ฝรั่งยังงงอ่ะคุณ โอ้ยอย่าว่าฝรั่งงงเลยค่ะ ไทยก็งงอะไร อะไรนะคะ ไหนมาดูซิ อันนี้บอกว่า ไหนไหนไหน เออ อ่ะ วันนี้เอาไปเสิร์ฟกันแค่นี้แล้วกัน มาเรียนรู้กลยุทธ์นะคะ อย่าให้ใครมาใช้มือเรา มาหลอกเราเอามือเราไปฆ่าพี่หลิงหลิงกับน้องออมเนอะ เออ มันแยบยลมากๆเด้อ นะ อืมอืม ต้องระวัง อันนี้ก็ถือว่านะ ค่อยๆเรียนรู้ไปกับพี่จีนเขาแหละนะคะ รู้โลก รู้เรา รู้เหตุการณ์ รักหลิงออมค่ะ นะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ